ก็กราบสวัสดีครับพวกผมraiwaเองนะครับ ในวันนี้ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปทริปกัน ที่อ่างเก็บน้ำที่สระบุรีนะครับ น่าจะสระบุรีมั้งทริปนี้คือแบบเพื่อนทั้งสองคนผมชวนมานะครับ ซึ่งผมก็บอกว่าอยู่ว่าผมไม่มีงบที่จะไป มันบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเลี้ยง โอ้โห ผมตื้นตันมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไปครับผมรออะไรนะครับแหมตอบตกลงโดยไวนะครับ ก็ไป กันประมาณ3คนนะครับ มีคุณกายมีคุณโอมแล้วก็ผมไป นะครับ ก็ออกตั้งแต่ 11 โมง ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงออก 11 โมงเหมือนกัน คือแบบแทนที่ออกเช้าๆ ออกจาก 11 โมงแล้วกลับตอนไหนวะเนี่ย โอ้ย โอเค ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไปดูคลิปกันดี เลยดีกว่าจุ้ย
เนี่ยอีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เลยนะปั๊มน้ำมันอ่ะ
เออ มันถึงแล้วล่ะ มันยังไม่ลดเลย แถมตั้งสามขีดอะ
นี่พี่กายนะฮะ แม่ หล่อเท่จริง
ไม่ได้ขี่ไว้ไม่ได้
ก็คือดูหมวกกันน็อกของแต่ละคนนะครับ โคตรตึง
ไม่เกี่ยวว่ะ
ไม่จัด หมวกกันน็อกผม โอ้ท่านผู้ชมฮะ โอ้ถ้าเกิดกูล้มไปนี่คือกูตายแน่ๆดู โอ้โหหมวกกันน็อกกูเหลือจะเชื่อ โอ้ย อยู่ตรงไหนวะ ไทยวัสดุ มันก็มีทุกที่ปะวะ อยู่จังหวัดอะไรลพบุรี นู่นไงลพบุรี เหรอ ฮะ ลพบุรี หล่อยางเหรอ
เออไม่ได้หล่อยาง
นี่นะ ตอนนี้ถึงปั๊มแล้วนะ ปั๊มตรง แถว ถึงปั๊มแล้ว จอดที่เลยเหรอ
เติม
เติมน้ำมันเนี่ย
ก็หนึ่ง เติมใหม่
โอ้ยเราไปหาพี่กายกันนะ พี่กายครับ ขับหน้าไม้เท่าไหร่อะเมื่อกี้
60
ใช่เหรอ
ไม่เกิน70
ใช่เหรอกูขับกัน60ยังตามไม่ทันเลยนะ ไม่ใช่แล้ว
จริงๆกูบอกให้โอนขี่รถไปไว้หน่อยขี้เกียจไปรอ
โอ้โหขี้เกียจรอแม่ ดูนะ110
ต้องจอดฝั่งนู้น
เออ โอ้โห
เติมไปเมื่อกี้ เต็มถังเลย ขีดเดียวว่าแค่ขี่ประมาณ30 โลอ่ะ
ตึงจัด
เฮ้ยน้ำดิ
ตอนนี้ถึงลพบุรีแล้วไปกันต่อ โอ้ย เอ๊ะพี่กายโคตรตึงอะ
รถเดินหอบด้วยอ่ะโอ้โห
รถเดินหอบเลยอยู่ที่
เราอ่ะ
ทืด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  <laughs> ตอนนี้เติมน้ำมันมาเต็มนะ เต็มถัง
เปรียบ
เต็มจัด ตอนนี้สักประมาณกี่โลแล้ว50 50ป่ะ50-60 โล เฮ้ย โอ้โหจอดนี่เลย น่ากลัวมากเลย ไปจอดข้างหลังเขาอย่างนั้นเลย เหี้ยอันตรายเลย
ไปไหนจ่ายตรงไหมอ่ะ ได้ ไม่ฟังเลย
กาย
ไม่ฟังเลย
กาย
ไอ้กาย ตรงไป
<laughs> มึงระวังรถไหลด้วย ไม่เป็นไรไหลมาแค่จุ่มหน้าเฉย
ได้วันน่ะ
<laughs> ให้ดูทำไมต้องไปชิดกับเขาแล้วลูก โอ้ย กูไม่กล้าขับชิดอย่างนั้นเลยนะ
ก็ไม่เคยคิด
กูกลัว
เออ
เหี้ยเบรกขึ้นมาทำไง เราไม่รู้เหี้ยเผลอๆ เฮ้ยบังบังบัง ระวังวัวด้วยนะครับ เพื่อน ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่กายเราทำอะไรวะเนี่ย นึกจะชะลอก็ชะลอ พี่กายเหนื่อยไหมครับ พี่กายเหนื่อยไหมครับ
นี่ก็มันตรงไปได้มึงพากูเลี้ยวเข้ามาทำไมอ่ะ
ไม่เหนื่อย
ใช่วะ ใช่ดิ
ดูนะครับเขาใส่ รองเท้าผ้าใบกันมานะครับ กูชนรับประทานรองเท้าแตะ ระดับนี้ แต่บรรยากาศโคตรดีเลยแต่มาดู เลี้ยวขวาเหี้ยเลยกูเดินอยู่ ไอ้สัส
เออ เห็นอะไรเลย
ซื้อสไปซ์3 ขวดเลยไหม
นั่น
มันจะได้นี่ไงสไปซ์3 ขวดเลย แล้วมันนี่ด้วยอะไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทอนพี่โอมก่อนสไปซ์3 ขวดเลย มันจะได้แบบทดแทนน้ำที่เหลือไป เราได้แวะปั๊มแล้วซื้อน้ำนะครับใกล้ถึงแล้ว ซื้ออะไรไปเลย เดี๋ยวเราจะไปหาที่นู่นเลย
หานู่น
หาที่นู่นเลยก็ได้มั้ง ไปผมอ่ะ ไปมาเลย อันนี้อ่ะทิ้ง
นี่นะ
ของครับ
กดตัง
อะไรนะครับ ใครกดตังเป็น อ่ะกายกดตังให้พี่ก่อนนะ เราอยู่ที่ไหนใครขอให้ช่วยแล้วก็ช่วยนะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้
ถ้าช่วยไม่ได้ก็
เออก็
บอกไปช่วยไม่ได้
ผมช่วยไม่ได้ครับพี่คือพวกผมอะเวลาอยู่ที่เขตอะ เวลาอยู่ที่อำเภอตัวเอง ขับรถเล่นอย่างเงี้ยเจอใครน้ำมันหมดแล้วก็ดันให้เขาเนาะ แล้วก็ดันเราก็อะไรให้ แต่อาจจะไม่มีตังค์เติมน้ำมันให้เขาหรอกดูดิ ขับมาแบบ ไม่ต้องล้าง ใครบอกออกทริปต้องล้างรถมาด้วย
ล้างไว้
ล้าง
ล้างมา
มา
แต่ไม่หมด ดูขอบยางดิ เคยอะแต่
โอ้
ตัวหลังเอาแนะนำ
เยี่ย ท่านผู้ชม
ขับรถก็ได้น้ำมันหมด
หมดอะไรเพิ่งเติม เดี๋ยวเหลือ โอ้
การถ่ายกันใหญ่เลยใช่ไหม
<laughs> ระวังนะรถมา โอ้เชี่ยยังสวยในกล้องอาจจะดูแบบ จืดๆหน่อยนะแต่ชี้มองด้วยตาเปล่าโคตรสวย โคตรสวย บรรยากาศ
อยากหาร้านอาหารนี้กินแล้วอ่ะ
ชื่นใจไหมครับพี่กาย
ฮะ
ชื่นใจไหมครับ
นี่ไง
โอเค
อยากหาร้านอาหารกินแล้วแบตเหลือ18แล้วอ่ะ
ไป
แม่
พี่โอ๊คถ่ายรูปไป เดี๋ยวไปหาฮะ
นั่งดิ มึงอยากกินร้านไหนมึงจอดเลยไม่ต้องบอกหรอก
เออ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหา ร้าน อาหาร นะครับ เพื่อ รับประทานอาหารนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะ เป็นร้านอาหารข้างทาง คืองี้ครับพี่แจ็คสั่งเป็น ยำวุ้นเส้นมาสองนะครับนี่ครับ อาหารมาแล้วนะครับเป็นยำวุ้นเส้นนะ ร้านอยู่ตรง ทางขึ้นมานะครับ ข้างตรงถนนทางขึ้นเลยนะครับ ซึ่งน่ากินมากนะครับว้าว ถ่าย กูถ่ายอินเสิร์ตอยู่ มา ลองกันนะท่านผู้ชม ลองกันท่านผู้ชม ถ่ายกับพี่ อันนี้ไก่อยู่จริงไอ้เหี้ย
หัวท้องแต่9 โมง
ไม่บอกเลยเหี้ย จะได้ มึงทนมาได้ไงเย็นนี่
ก็เพราะว่าผมสุ
แล้วมันไปไหนแล้ว ไกลไม่ได้ไกล นู่นไกลอยู่นู่น โอ้ my god กัญชากัญชากัญชา โอ้ลมแรง เขาจะสู้เรา โอเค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  โอเคละ คิดถึงตอนเล่นPUBG กันเลยอะ รถขึ้นเขาอ่ะ ไอ้เหี้ย ตอนนี้เราก็น่าจะกำลังจะกลับแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือทริปนี้ก็ไม่ได้จะแบบ หวือหวาอะไรมากนะครับเรามา เอาบรรยากาศเฉยๆนะครับ โอ้โห นี่แหละ
ใครว่าอะไรอ่ะ กูก็จะถ่าย
โอ้ท่านผู้ดู เช็ดเข้
ก็เอา
ว้าวท่านผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆ
ไอ้แค่แสบดูย้อนแสงแต่แบบมองไม่เห็นเลย
โอ้ ย โอ้ย โคตรดี
ถ่ายนี่ไง